สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Recognizing Excellence Driving Result ดิฉันกาญจนาเจริญไทยทิพย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณsiros satrabhaya ผู้จัดการสาขาประจำประเทศไทยมาอยู่กับเราที่นี่ค่ะ คุณศิโรจน์จะมาช่วยแชร์ข้อมูลสำคัญที่ได้จากการศึกษาวิจัย ด้านการบริการลูกค้าของกลุ่มรถยนต์แบรนด์ยอดนิยมในประเทศไทย ประจำปี 2015 ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณศิโรจน์
สวัสดีครับ
ในปีนี้คะแนน CSI เพิ่มขึ้นสูงถึง 27 คะแนนเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว นับว่าเป็นคะแนนความพึงพอใจของลูกค้าที่กลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เคยเกิดขึ้นในปี 2013 ไม่ทราบว่าอะไรคือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้คะแนนกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งคะ
ครับ จริงๆ หลักๆ ก็คือจะมีอยู่ 2 ปัจจัยนะครับ ก็คืออันที่1เนี่ยก็คือ Service Facility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกของศูนย์บริการฮะอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของService Advisor หรือว่าที่ปรึกษางานบริการนะฮะถ้าเราดูตั้งแต่นับแต่โครงการรถยนต์คันแรกนะในปี 2012 เนี่ยเป็นต้นมา ค่ายรถยนต์เนี่ยมีการขยาย Dealer Network นะครับจำนวนศูนย์บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะแต่ละค่ายเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นกว่า 20-40% นะครับเมื่อเทียบกับปี 2012 นะฮะเพราะฉะนั้นจะมี dealer ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากนะครับขณะเดียวกัน dealer เก่าก็มีการ renovate ตัวของ dealer เองนะก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยมีทางเลือกนะฮะในการนำรถเข้ารับบริการที่เพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันสิ่งที่แต่ละ dealer นำเสนอนะครับณ ห้องรับรองลูกค้าเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้อย่างมากนะทั้งในเรื่องของ สภาพห้องรับรองที่มีความหรูหรานะครับบางที่เนี่ยเรารู้สึกได้เลยเหมือนนั่งอยู่ในเลาส์ของสายการบินเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพวก ฟรีอินเทอร์เน็ตนะครับในเรื่องของฟรีอาหารและเครื่องดื่มนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คือสร้างความประทับใจนะครับอย่างมากให้กับลูกค้านะที่ได้เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการนะครับขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยที่2นะครับก็คือในเรื่องของตัว Service Advisor นะครับเราก็พบว่าลูกค้าเนี่ย ให้ข้อมูลนะครับจากในการศึกษาในปีนี้นะครับลูกค้าเนี่ยตอบในลักษณะที่ว่า มีความพึงพอใจกับ การที่ Service Advisor เนี่ยให้ ความเอาใจใส่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับกับความต้องการของเขานะครับ Service Advisor เนี่ยให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับเขานะครับแล้วก็ โฟกัสไปที่ความต้องการของลูกค้านะครับสองกิจกรรมเหล่านี้ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้